ทั้งๆที่พระเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้วว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี นรกกี่ชั้นพระพุทธเจ้าก็สอนไว้อย่างละเอียดละออ ในมม มหาวิบากท่านก็แสดงไว้อย่าง ชัดเจนว่านรกมีถึงยี่สิบห้าหลุมฟังสิ ตามลำดับแห่งกรรมของผู้สร้าง บาปหนักเบามากน้อยก็จะไปตกนรกหลุมนั่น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  แล้วสวรรค์หกชั้นนั่น ตั้งแต่จาตุมขึ้นไปถึงชั้น ปรินิมมิตวสาวดีหกชั้น แล้วก็พรหมโลกสิบหกชั้น นี่ล้วนแล้วตั้งแต่ พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้วโดยถูกต้องจากความรู้ความเห็นประจักษ์พระทัยมา เรียบร้อยแล้ว แล้วเรายังจะ เอากิเลสมาบีบบังคับผลักไส ให้พาไปลบล้างบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีพรหมโลกไม่มีอยู่เหรอ เราต้องคิดให้มากนะข้อนี้นะ เราจะเป็นผู้รับรองจะเป็นผู้รับเคราะห์กรรมของเราแต่ผู้เดียวกิเลสไม่มารับนะ มีแต่หลอกลวงต้มตุ๋นเราเท่านั้น หลอกให้ทำบาปทำกรรมว่าบาปไม่มีไม่ให้กลัวบาปนี่กิเลสหลอกแล้วนะเราก็สนุกทำบาปถ้าทำลงไปแล้วบาปมีมากน้อยกิเลสไม่รับ เราเป็นผู้รับเคราะห์รับกรรมจากการทำบาปของตน การทำบุญไม่ได้บุญนี่กิเลสมันไม่ให้ทำบุญนะ เนี่ย เพราะการทำบุญแล้วจะหนีจากอำนาจของมันเพราะคนที่จะหลุดพ้นจากอำนาจของกิเลสนี้ต้องเป็นผู้สร้างบุญสร้างกุศลคนสร้างบาปหลุดพ้นไม่ได้เป็นที่ยิ้มของกิเลสตลอดไปเลยเพราะ อยู่ใต้อำนาจของมันถ้าคนสร้างบุญสร้างกุศลกิเลสจะคัดค้านต้านทานทันที เพราะผู้ทำบุญทำกุศลเป็นผู้ที่จะเล็ดลอดออกจากอำนาจของมันจนกระทั่งถึงสู่มรรคผลนิพพานล้วนแล้วแต่ผู้สร้างบุญมันจึงปิดบังเอาไว้ไม่ให้สร้าง บอกว่าบุญไม่มีไม่สนใจต่อการทำบุญ บาปก็ไม่มี แล้วสิ่งที่มีคืออะไรนั่นน่ะมันเปิดทางไปแล้วมันไม่บอกนะ สิ่งที่มีคืออะไรคือความอยากความทะเยอทะยานความไม่กลัวบาปทำได้ทุกอย่างที่ต้องการอยากทำความต้องการอยากทำมีแต่ทางนรกตกเปรตทั้งนั้นนั่น การทำบุญไม่อยากให้ทำไม่ทำบุญนั่น ให้ทำแต่บาปกรรม ทั้งหลายตลอดไปเวลาตายแล้วกิเลสมัน มัน มันไม่ได้ไปตกนรกนะ มันหลอกลวงโลกต่างหาก เราผู้รับเคราะห์รับกรรมนี่แหละจะเป็นผู้ได้รับความทุกข์ความทรมานหนักเบาหนักน้อยจากการต้มถุงกิเลสต้มตุ๋นของ